ทำไมอาตมาถึงใช้คำว่าเศรษฐี ผู้ร่ำรวยแล้วก็ยาจก ในเชิงธรรมะนะ เพราะว่ามันมีคำกล่าวในพระไตรปิฎกนะ ที่ ท่านอัสสชิ ได้สอน พระสารีบุตรก่อนที่จะบวชนะท่านว่า บุคคลที่มีธรรมบุคคลที่เป็นโสดาบันนั้น มีค่ามากกว่า มีทรัพย์สมบัติ ทั้งสี่ทวีป หรือเป็น พระมหากษัตริย์ ทั้งสี่ทวีปด้วยซ้ำไปนะ เพราะฉะนั้นนะเราจึงพูดว่าเศรษฐี ผู้มีทรัพย์ นี่หมายถึง ผู้ที่มี บารมี ผู้ที่มีความบริสุทธิ์ ของศีล ของสมาธิของปัญญา โดยที่ไม่มี การเกี่ยว ของกิเลสและตัณหายิ่งมีน้อยเท่าไหร่ ท่านยิ่งมี หนี้ที่ต้องชดใช้น้อยเท่านั้นนั่นแหละคือเศรษฐี แล้ว ที่อาตมาพูดหัวข้อที่ว่า เศรษฐี ที่ดูถูกวาจก โดยทั่วไปนะ มันก็จะมีคำว่า ในทางโลกเราเศรษฐีที่ใจบุญก็มีเยอะแยะทั่วไป ที่อาตมายกขึ้นเพราะว่า มีนะ สมัยปัจจุบันนี้นะคนปฏิบัติธรรม หรือผู้มีธรรมแล้วมีเยอะแยะไป แล้วก็พยายามที่จะ คิด เรียกว่า อาหารตามสั่ง สูตรสำเร็จความ บรรลุธรรม แม้กระทั่งโซเชียลโยมก็พูดพระเองก็พูดนะ ว่า หลายๆสำนักที่ไปแต่งชุดขาวมาปฏิบัติธรรมตามวัดนะ สุดท้ายปฏิบัติอย่างดีสุดท้ายก็ออกไปก็ ใช้ชีวิตหลงกิเลสหลงตัณหาเหมือนเดิมไม่ได้แตกต่างจากผู้อยู่บ้านเลย นี่คือคำกล่าวของใครนะ จากผู้ที่ว่าฉันรู้ธรรมแล้ว ท่านรู้หรือเปล่าว่าสิ่งที่ท่านพูดนั้นมันพูดจากสัมมาหรือพูดจากมิจฉา ถ้าท่านพูดจากมิจฉาแสดงว่าจิตของท่านยังเกี่ยว ยังเป็นหนี้ คำว่าลิษยายังเกาะในใจ ท่านยังมีความหนัก ที่เป็นอบายภูมิอยู่ แม้ว่าจะรู้ธรรมะก็เป็นมิจฉาธรรมะ ถ้าทางโลกเศรษฐีโดยแท้จริงแล้วเขาจะไม่มีการเบียดเบียนบุคคลอื่นถ้าตราบใดที่เรายังมีทรัพย์สมบัติอยู่ยังเกี่ยวที่อยากจะได้เงินของขอทานอยู่เราก็จนกว่าขอทานคนนั้น ธรรมะเช่นกัน เมื่อเรามีจิตที่เป็นกุศล มีจิตที่บริสุทธิ์ ละแล้วซึ่งกามคุณ ละแล้วซึ่งกิเลสตัณหา สิ่งที่ไม่ดีคำพูดเพ้อเจ้อคำพูดส่อเสียดสิ่งนี้ ถ้าเราไม่มีเราก็ไม่ได้ใช้มัน ถ้าเราไม่มีคำพูดส่อเสียดในจิตในใจเราก็จะไม่ใช้มัน บุคคลนั้นก็ไม่มีหนี้ทางกามคุณแล้วไม่มีหนี้ทางคำพูดเพ้อเจ้อแล้วก็จะไม่ต้องใช้มันตราบใดที่ยังตกเป็นทาสมันอยู่ก็ต้องใช้มันไปตลอด แม้ว่าคุณจะรู้ธรรมก็เป็นธรรมโลกิยะ แต่ถ้าขุดธรรมโลกุตระ ที่ครูบาอาจารย์สอนก็เป็นแค่ยืมท่านมาใช้ก็ยังเป็นหนี้ที่ต้องไปชดใช้ในคำพูดของท่านเหมือนเดิมสิ่งที่อาตมาเคยพูดว่าสมบัติของเรา สมบัติที่สร้างขึ้นจากตัวเราเองมีหรือเปล่า เมื่อท่านไม่มีสมบัติในตัวเองท่านจะว่าท่านจะรู้ธรรมท่านจะอะไรก็ตามแต่มันก็เป็นเพียงแค่ ยกในสิ่งที่ผู้อื่นไม่มี ยกความว่างยกความโปร่งความโล่งของจิตมาพูดโดยที่ตัวเองไม่มีด้วยซ้ำไป นี่นะ เพราะฉะนั้นนะ ในพระไตรปิฎกเขียนเอาไว้ว่าพุทธะ ท่านต้องใช้ อสงไขยแสนกับ หนึ่งกับเท่ากับกี่ปี เราเองอยู่กันแค่ไม่ถึง100 ปี พุทธกัป พุทธกัปกับหนึ่ง ศาสดาเราอยู่กับไหน กี่พุทธองค์ ถึงจะพ้นหนึ่งกัปแล้วกี่ปีถึงจะพ้นหนึ่งกัปเราเพียงแค่ เศษเสี้ยวของธุลีดิน และจะไปถึงไหนกัน อย่าพยายามที่จะบอกว่า มันเร็วเกินไป แล้วก็ ไม่ได้บอกว่า มันจะเป็นไปไม่ได้ เพียงแค่บอกว่า สิ่งใดที่ทุกคนอื่นทำสิ่งใดที่เราทำอยู่แต่ยังไม่สำลิดผล ก็อย่าเพิ่ง ไป ติ ไปเตือนคนอื่น จง อนุโมทนาสาธุ แล้วก็กรุณาฟังผู้อื่นด้วยความเมตตาจิต น้อมจิตตัวเองลง ทำตัวเองให้เล็กลงเล็กลงเล็กลงแล้วก็จะอยู่ในสังคมได้เสมอนะ แล้วทีนี้ มีคนถามบางคนถามว่าแล้วเส้นทางแห่งการปฏิบัติธรรม ที่หลวงพ่อทำอยู่นะทางสมาธิ ปลายทางมันคือสิ่งใดนะ เมื่อเรานั่งสมาธิ จนผ่าน จุดที่หนึ่งนะ เห็นกายรู้จิต เห็นจิตรู้มรรคเห็นมรรค รู้นิพพาน มันจะเป็นไปตาม step step แม้ปัจจุบันเนี่ยหลายคนก็ พยายามที่จะ ค้นคว้าพยายามที่จะเอาเส้นทางลัด พยายาม แต่ก็ดีในความพยายามนะ เราต้องมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท มีเท่าไหร่ก็พยายามทำไป เมื่อเรามีจิตที่เบาโปร่งโล่ง จากไม่การไม่คิด เกินไปไม่เบียดเบียนผู้อื่นมากเกินไปไม่อิจฉาริษยาผู้อื่นมากเกินไปจิตเราก็จะน้อมลงทำให้มันเป็นสมาธิทางเดินมันก็จะค่อยมองเห็นมองเห็น มันจะเป็นแรงดึงดูดให้คนที่คิดดีทำดีย่อมเข้ามาหาเราดังที่คำพูดของพุทธองค์ตรัสเอาไว้ในพระสูตรนะอเสวนาจะพารนังบันทิตานิจะเสวนาปูชาจะปูชนียนังเอตมังคารมุตตมังการไม่สนทนากับบุคคลเพ้อเจ้อคนพูดส่อเสียดนั้นเป็นการดีแล้วสนทนากับคนที่มีธรรมจะทำให้เราเป็นมงคลชีวิตสิ่งดีๆจะเข้ามาหาเราเสมอแหละ ไม่มีคำว่าสาย แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อย เราจะค่อยๆคุยกันไปแล้วค่อยๆดึงกันไป สอบถามกันมา มันไม่มีคำว่าช้าเกินไปหรอกและมันก็ไม่มีคำว่า อาหารจานด่วนหรอก สำหรับจิตที่จะออกจากกายที่อยู่กันมาไม่รู้กี่เดือนไม่รู้กี่ปีแล้ว กับจิตดวงนี้นะ อนุโมทนาสาธุด้วย